สวีดัส สวัสดีท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เข้ามาดูนะครับ วันนี้ พานเพชร พามวยน้อยมาเดินสายครับ
เป็นนอน
วันนี้
เว้ยอย่างมาหา
พากมลมา
น้ำมึงทา
ลองลูกเสิร์ฟสามมิติของเทพโยดู ก็ปะทะกันมาแล้วนะฮะที่สนามของพี่เจิมนะฮะ ออกกันคนละเซตครับไฟนี้ถือว่าเป็นไฟตัดสินครับระหว่าง โกมลกับ เทพโยนะฮะ ไฟนี้เป็นไฟที่สามเป็นไฟตัดสินว่าใครจะชนะ เพราะก่อนหน้านั้นเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งที่สนามเจิมเจริญทรัพย์นะครับ แข่งกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับโกมลได้เสิร์ฟก่อนศูนย์ศูนย์ โกมลเสิร์ฟข้ามไปไล่ซ้าย เทพโยเด้งซ้ายเด้งขวาเตะมาติดเกี่ยวโกมลอยู่ไหมไม่อยู่ครับลูกนี้ ก็สำหรับสนามก็เทพโยคงจะได้เปรียบนะครับเทพโยเขาเตะอยู่ตรงนี้ประจำ โกมลนี่เพิ่งมาครั้งที่สองครั้งที่สามเองนะ ศูนย์ต่อศูนย์ครับสิบสามแต้มไม่มีดิว เทพโยตัดขวามาโกมลตัดได้แต่ยากไปหน่อยดึงขึ้นตีหัวโอ้โหลูกนี้ ลูกเสิร์ฟ สามมิติของเทพโยนะฮะไม่กลัวนะฮะกลัวอย่างเดียวครับเดินเข้ามาสามเมตรครับ ศูนย์ต่อศูนย์ครับสิบสามแต้มไม่มีดิวโกมลไล่ซ้าย เทพโยเด้งซ้ายไกลไปหน่อยดึงเข้ามาหน้าตีหัวออกแต้มแรกเป็นของโกมลครับ สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ โกมล หนึ่งศูนย์โกมลนำครับ ลูกเสิร์ฟโกมล ตัดซ้ายเทพโยเด้งซ้ายเด้งขวาเข้ามาตีหัวยาวมาออก เป็นแต้มของโกมลครับ แต้มที่สอง บางนวดเทใส่นั่นไหนวะ อ่ะสนใจเกมครับ ศูนย์ต่อสองเทพโยได้เสิร์ฟ เทพโยตัดขวามาโอ้โหลูกนี้ ปั่นมาระดับหน้าอกโกมลนะฮะ โกมลยกเท้าสูงเกี่ยวไม่อยู่ครับเป็นแต้มของเทพโย ไล่มา หนึ่งต่อสอง เทพโยตัดขวามาโกมลเปิดได้ชงขึ้นไปตีหัวโอ้ ล็อกได้ครับ สิบสามแต้มไม่มีดิว สองต่อหนึ่ง โกมลตัดขวาเทพโยชักครับลูกนี้ เป็นแต้มของโกมลครับ
ตัดขาเบิ่นเฮ้ย เฮ้ย แก่ก็มันดอก
โชปุนครับบังกล้องครับ
มันตัดขาเบิ่นได้บ่
สามต่อหนึ่งโกมลแทงซ้ายเทพโยเด้งซ้ายขึ้นมาเด้งขวาเข้ามาโดดทืบอ้าวไม่ข้ามเป็นแต้มของโกมล
โอ้บักกันนี่
แต้มสี่ต่อหนึ่งโกมลตัดซ้ายเทพโยเด้งซ้ายขึ้นมาเด้งขวา โอ้โหโดดม้วนติดเกี่ยวโอ้โห เทพโยไม่รับตังทอนครับลูกนี้ เตะมาตำตอครับเด้งกลับทันทีเป็นแต้มของโกมล สิบสามแต้มไม่มีดิวห้าต่อหนึ่งโกมลแทงซ้ายเทพโยเด้งซ้ายเด้งขวาขึ้นมาโดดปาดโอ้ โกมลเกี่ยวไม่ถึงลูกนี้เปลี่ยนทรง แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อห้านะครับสิบสามแต้มไม่มีดิว หนึ่งต่อห้าเทพโยแทงซ้ายโกมลเด้งซ้ายได้เด้งขวาขึ้นไปตีหัวหยอดซ้ายโอ้โหลูกนี้โป่งเกินไปครับ เทพโยโอ้โห ลูกนี้ เด้งซ้าย ตีหัวไปซ้ายนะโป่งเกินไปนะเทพโย เป็นแต้มของเทพโยครับ สองต่อห้าสิบสามแต้มไม่ดิวเทพโยตัดขวาโกมลเด้งขวาได้ ดึงเข้าไปหน้าเน็ต โดดเคกสไลด์ซ้ายเอาติดตังทอนโอ้โหลูกนี้ ซ้ายดีแล้วนะฮะแต่ว่าสุดขาของเทพโยแล้วเทพโยยังใช้ซ้าย เด้งข้ามมาครั้งเดียวครับ โกมล ตามเล่นไม่ทันเป็นแต้มของเทพโยครับ ขยับมาเป็นสามต่อห้าตอนนี้ สามห้าเทพโยได้เสิร์ฟแทงมาซ้ายโกมลโกมลเด้งซ้ายได้เด้งขวาขึ้นไป ตีหัว ออกครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ไม่น่าออกนะโกมล เก่งไปหรือเปล่านะฮะ ลูกนี้ ขยับมาสี่ต่อห้า เทพโยตัดขวาโอ้โหโกมลหลงครับแต่ยังได้ครับดึงเข้าไปหน้าเน็ต เคกโอ้โหไม่ข้าม ไมโครมอนทัศะ มาไหม นั่งวะ เสียเอมันสามแต้มลูกตัวหมงไว้ใส่มันง่ายพวดแล้วก็มาหมงออกใช่ไหม โอ้โห แต้มห้าหนึ่งนะครับขยับมาห้าเท่าครับไม้เทพโยเสิร์ฟไม้เดียว ห้าต่อห้าเทพโยตัดซ้ายมาโกมลเด้งซ้ายได้เด้งขวาขึ้นไป ตีหัวตรงนี้เอ้ยมันต้องมงชัดๆแบบนี้ครับ โกมลทำเสียเองนะฮะสามแต้มนะเกี่ยวได้ชงได้ตีออกตีเน็ตนะ ขยับมาห้าเท่ากัน ห้าเท่ากันเกมเสิร์ฟของโกมล โกมลแทงซ้ายเทพโยเด้งซ้ายได้เด้งขวาขึ้นมาตีหัวติดเกี่ยวโกมล ชงขึ้นไปโกมลหัวซ้ายคืนเอาติดเกี่ยวเทพโยเด้งขึ้นมาหัวโอ้โห ลูกนี้ ดีดีดีว่ายัง โอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้โกมลเกี่ยวได้ ตีหัวไปตรงตัวนะฮะ เปลี่ยนเสิร์ฟ ห้าเท่ากันเกมเสิร์ฟของเทพโยเทพโยแทงซ้ายมาโกมลโอ้โหลูกนี้ เสิร์ฟดีครับเทพโยเสิร์ฟดี โอ้โหจากห้าหนึ่งนะฮะเทพโยไล่แซงไปหกต่อห้า ยังได้ครับยังยังสู้ได้ครับสู้ได้ แต้มหกต่อห้าเทพโยตัดซ้ายมาอีกโกมลเด้งขวาชงขวาขึ้นไป ตีหัวโอ้โหติดเกี่ยวครับ ทื่อโอ้โห หัวมันง่ายผลวะโกมล เปลี่ยนบ่เปลี่ยนแล้วแต่ตัว โกมลไม่เปลี่ยนครับ เจ็ดต่อห้าสิบสามแต้มไม่มีดิวแทงขวามาโกมลเด้งขวาได้ชงขึ้นไป โอ้มนเขกซ้ายลูกนี้ดี โอ้โห สำหรับเตยซัมซิงนะครับเครื่องไลฟ์สดอยู่นะครับผม รับสายคุณไม่ได้นะครับเตยซัมซิงโทรเข้ามาที่เบอร์โชกุนนะฮะ ห้าต่อเจ็ด โอมนได้เสิร์ฟ โอ้มนตัดขวาเทพโยเด้งขวาได้ชงขึ้นมาตีหัวติดเกี่ยวโกมลอยู่ไม่อยู่แต้มไม่แต้ม โอ้โหลูกนี้ ชงหัวล้นไปแล้วนะฮะ แต่ก็เป็นแต้มของโกมลครับ ลูกนี้ถ้าถูกหัวโกมลก็คงจะติดเกี่ยวครับโชคดีที่ไม่ถูกหัวเป็นแต้มของโกมลครับ แต้มหกต่อเจ็ด โกมลแทงซ้ายเทพโยเด้งซ้ายเข้าเอายังอยู่ เทพโยปาดมาติดเกี่ยวโกมลดึงเข้าไปเอาโอ้ไกลไปหน่อยโอ้โห ลูกนี้ เทพโยเป๋ไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ เป๋แล้วลูกไม่ชนไม่เป็นใจครับไม่ไปชงไปชนกำพงกำแพงบ้าง แต้มเจ็ดต่อหกครับสิบสามแต้มไม่มีดิว เทพโยตัดมาโกมลเปิดได้ชงขึ้นไปหน้าเน็ตห่างไปหน่อยเคกติดโอ้โหตรงนี้เคกตรงตัวครับแต่น้ำหนักน้ำหนักดี เปลี่ยนทรง แต้ม หกต่อเจ็ด โกมลไล่ซ้ายเทพโยเด้งซ้ายได้ชงขวาขึ้นมาปาดลูกนี้ปาดดีครับลูกนี้ เปลี่ยนทรงสิบสามแต้มไม่มีดิว เทพโยนำอยู่เจ็ดต่อหกครับ เจ็ดหกเทพโยปั่นตัดขวา โอ้โหลูกนี้ ลูกเสิร์ฟมาสูงสูงนะฮะจะหัวก็ไม่หัวครับ เข้าระหว่างระบบลงสามเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ เป็นแต้มครับ แปดหกเทพโยตัดซ้ายมาโกมลเด้งซ้ายลำบากหน่อยนึงโอ้โห บอลข้ามไปแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้ ขาดลูกทำครับโกมลครับตอนนี้ ลูกทำไม่ชัดเจนนะฮะตอนนี้ ก็ทำดีแล้วนะฮะแต่ว่ามันไม่กินเทพโยแต่ลูกลูกทำของเทพโยชัดเจนกว่าครับ พื้นไม่น่าหนีกันครับ ลูกเสิร์ฟก็ไม่หนีครับ เป็นรองลูกทำครับลูกเกม จาก ห้าหนึ่ง เทพโยมานำ เก้าหก เลยครับสิบสามแต้มไม่มีดิวเทพโยตัดซ้ายมาโกมลเด้งซ้ายได้ชงขวาขึ้นไป ขึ้นไปทืบลูกนี้ดีเปลี่ยนทรง โอ้โห เป็นรองลูกทำนะฮะ ดึงเข้าไปตีหัวนี่ เทพโยมองเห็นหมดครับ หกต่อเก้า โกมลแทงขวา เทพโยเปิดได้ชงเข้ามาหน้าเน็ตตีหัว ลูกนี้ เอกดี โอ้ยังวันตื้อไว้ตื้อไว้ เก้าต่อหกเทพโยตัดซ้ายอีกแล้วโกมลเด้งซ้ายได้ชงขึ้นไป ตีหัวทางซ้ายโอ้โห หัวไซครับลูกนี้ ปักไซออกทางซ้ายเทพโยล็อกไม่ได้ครับเปลี่ยนทรง หกต่อเก้าครับสิบสามแต้มไม่มีดิว อ่ะลูกเสิร์ฟดีๆมาก็เป็นแต้มกันครับสำหรับโกมล โกมลตัดซ้ายเทพโยเด้งซ้ายได้ชงขวาขึ้นมาหน้าเน็ตโดดปาดเอาอยู่ไหมอยู่ยังอยู่แปรข้ามไป เทพโยเด้งหัวไกลไปหน่อยดึงเข้ามาหน้าเน็ต ยังตามทืดได้โอ้โหลูกนี้ โกมลเล่นจังหวะเดียวนะฮะโกมลขอนแก่นนะครับไม่ใช่โกมลชลบุรี ชนไปเลยครับลูกนี้ ขยับตามมาครับเป็นเจ็ดต่อเก้า อ่ะเสิร์ฟดีๆมีลุ้นครับเป็นรองลูกทำเจ็ดเก้า โกมลตัดขวาไปเทพโยเด้งขวาได้ชงเข้ามาห่างไปหน่อยกระโดดปาดลูกนี้ออก เสิร์ฟดีๆทำให้เทพโยเล่นยากนะฮะลูกนี้ เทพโยดึงเข้ามาหน้าเน็ตไม่ได้ครับปาดจากครึ่งสนามออกนะ แต้มขยับมาครับแปดต่อเก้า สิบสามแต้มไม่มีดิว แปดเก้าโกมลตัดขวาเทพโยเด้งขวาได้ชงขึ้นมาไกลไปหน่อยยอดเอาโกมลเกี่ยวได้ดึงขวาขึ้นขึ้นมาแต้มไหมแต้มไหมโอ้โหลูกนี้โกมลมงออกครับโอ้โหไม่อยากเชื่อครับลูกนี้
ใส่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 เออ
ลูกแต้มนะโกมล ขึ้นมาได้ตีนทืบก็ได้ดูกันสิไหม โอ้โห จับซ้ายขวาได้นิ่งๆนะโกมลตีหัวออกครับลูกนี้ น่าเสียดายครับ ไม่เป็นไรครับ ล็อกในอยู่ครับ เก้าต่อแปด เทพโยตัดซ้ายมาโกมลเด้งซ้ายเด้งขวา ตีหัวเอาตีเกียวโอ้โหฟาวโกมลครับลูกนี้ น่าเสียดายครับโอ้โหเป็นรองลูกทำนะเป็นรองลูกทำชัดเจนนะ ลูกพื้นไม่ห่างกันครับ เสิร์ฟก็ไม่ห่างครับ เป็นรองลูกทำครับตอนนี้ ต้องอาศัยลูกเสิร์ฟเยอะๆครับโกมลครับ สิบต่อแปดเทพโยตัดขวาออกโอ้โหเสิร์ฟขวาดีมากครับลูกนี้ นิดเดียวครับ ออกไปหนึ่งเม็ดมะขามครับ แปดต่อสิบขยับมาแปดเก้านะครับเมื่อกี้เสียดายโกมลตัดขวาไปเทพโยเด้งหัวชงเข้ามาเล่นลำบากแน่นอนโอ้โหยังอยู่ โอ้โหเทพโยหาแต่ก็ไม่เจอครับลูกนี้ จังหวะเข้ามาทำแล้วเงยหน้าขึ้นนะฮะ
อ๋อรู้เนาะ
โกมลรับกระชอกข้ามไป
ได้อยู่
เป็นแต้มของโกมลครับ
เด่นอะไร
กลับมาเป็นขยับมาเป็นเก้าต่อสิบโกมลตัดซ้ายเทพโยเด้งซ้ายได้ชงขวาขึ้นมาแล้วเนี่ยโดดปาดเอาติดเกี่ยวโกมลอยู่ไหม อยู่ไหมโอ้โหน่าเสียดายครับ ลูกแรกเด้งออกด้านข้างไกลไปหน่อยฮะ ช้าๆครับโกมลครับใจเย็นๆครับ โอ้โหสิบสามแต้มไม่มีดิว ตอนนี้เทพโยนำอยู่สิบต่อเก้าครับ สิบต่อเก้าเทพโยได้เสิร์ฟตัดขวามาโกมลเด้งขวาได้ ชงขวาขึ้นไปตีหัวไซ ใส่แทงด้านซ้ายครับลูกนี้ เปลี่ยนทรง แต้มเก้าต่อสิบ
เทนเทนเลย
เก้าต่อสิบเกมเสิร์ฟโกมลโกมลตัดขวาลูกนี้ดีมากโอ้โหเป็นแต้มของโกมลครับ
ไปไป ดี
ต้องอาศัยลูกเสิร์ฟครับโกมลครับเพราะว่าลูกทำนี่เป็นรองนะฮะ
นี่แหละ เรื่อยเรื่อย
โกมลเล่นเท้าไม่ค่อยถนัดนะครับความแรงของลูกเลยสู้ลูกทำของเทพโยไม่ได้สำหรับเทพโยนี่ลากมาปาดลากมาทืบลากมาตีหัวได้ครับ
กี่ได้
โกมลต้องออกลูกเสิร์ฟครับออกลูกเสิร์ฟให้เทพโยเล่นยากๆนะฮะเล่นลำบากก็มีโอกาสเกี่ยวได้ครับ
นอนด้วยหมูนอนนอน
แต้มตอนนี้สิบเท่ากัน ชิงที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับคู่นี้ มงออกสองลูกมงหยอดลูกกันต้องบงให้เขานั่น แต่ตัวไม่เสียเกมไปแล้วเด่น เออ
แม่น
ห้าหนึ่งเนี่ยเขามาหาทอตัวทำเสียเองรับได้หมดเด้งได้หมด
แต้มเท่าไหร่สิ สิบเท่า สิบเท่า
ต้องอยู่ที่ลูกเสิร์ฟแล้วครับต้องคัดนะฮะลูกเสิร์ฟต้องคัดแล้วครับ สิบเท่ากัน เสิร์ฟให้เทพโยเล่นยากๆครับจะได้มีโอกาสเกี่ยวตัดซ้ายไปเทพโยเด้งซ้ายได้
เกี่ยวเกี่ยว
ลอยมาหน้าเน็ตลำบากแล้วครับลูกนี้โอ้โห ถ้าลอยขึ้นหน้าเน็ตแล้วเทพโยเล่นเท้านะฮะ จะได้เปรียบโกมลหน่อยโกมลเล่นหัวลำบากครับ ความแรงของลูก เทพโยนี่จะคมกว่าครับลูกทำ สิบเท่ากันสิบสามแต้มไม่มีดิวครับลูกเสิร์ฟของเทพโยเทพโยตัดซ้ายมาโกมลเด้งซ้าย
ม้วนไปช้าๆ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไปได้ไหมเอาข้ามไปได้เทพโยยังอยู่ยังอยู่
ม้วนล็อกเกี่ยว
เอาติดโกมล ทำไงโกมล
ม้วนช้า
โอ้โห โกมลตีหัวลูกนี้ไม่ข้าม จะไปเก่งไรลูกแต่มันห่างอ่ะตียังไงมันขามไปบ้างก็ได้ บ่อยมันเข่าตัวเขาพ่อโกมล ถ้าลูกมันบ่ชัดอ่ะ โอ้โหลูกนี้ เสียดายครับ โกมลเด้งได้สองครั้งครับแต่ล็อกไม่ได้ สิบเอ็ดต่อสิบเทพโยตัดซ้ายมาโกมลเด้งซ้ายเด้งขวา หยอดโอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับ โอ้โหโกมลหยอดไม่ข้าม เทพโยขึ้นแท่นไปแล้วนะฮะ เอาล็อกอีกสักไม้หนึ่งครับเสิร์ฟเข้าสามลูกก็เกมได้ครับ สิบสองต่อสิบแต้มเดียวเกมนะฮะ
ไอ้มดรอก่อนเด้อ
โกมลจะเอาอยู่ไหม ตัดซ้ายมาโกมลเด้งซ้ายเด้งขวาขึ้นไปโกมลตีหัวดี
เลยลูก
โอ้ย ลูกตีหัวเขาสิบเอ็ดกับสิบสองแหม เอาวัดลูกเสิร์ฟ เอาสิบสามแต้มไม่มีดิวนะฮะเราก็ต้องลุ้นให้โกมลตามให้ทันนะตอนนี้สิบต่อสิบสอง อยู่ที่ลูกเสิร์ฟครับแทงซ้ายไปเอาลำบากแล้วเอ้า
ไอ้สองลูกไอ้มดสองลูก
ลูกเสิร์ฟน้องลูกเสิร์ฟซาใจเย็น ขยับมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสอง สิบสามแต้มไม่มีดิวสิบเอ็ดต่อสิบสองครับตอนนี้ โกมลแทงซ้ายไปโอ้โหลูกนี้เร่งไปไหน
ล็อกก่อนไอ้ล็อกก่อน
โอ้โห โกมลเสิร์ฟออกครับตรงนี้น่าเสียดายครับ เอาล็อกให้อยู่ครับ สิบสองสิบเอ็ด ตัดขวามายังอยู่ครับเด้งขึ้นไปโกมลตีหัวโอ้โหลูกนี้ ใจหายใจคว่ำครับลูกตีหัวโกมลเนี่ย กลัวจะเข้าเท้าเทพโยครับความแรงของลูกไม่ค่อยดีนะลูกหัวโกมล สิบเอ็ดสิบสองครับลุ้นลูกเอสเจ้าโกมลครับ โกมลตัดซ้ายไปเทพโยเด้งซ้ายได้ดึงเข้ามาหน้าเน็ตลำบากแล้วเอาโอ้โห เตะลูกนี้ติดซ้ายโกมลแล้วนะครับไม่อยู่ครับน่าเสียดายครับลูกนี้
ไอ้มดรอก่อนไอ้มด
น่าเสียดาย
ไอ้มดรอก่อนรอก่อน
โอ้โห ล็อกอีกทีครับวัดลูกเสิร์ฟครับ ล็อกอีกทีแล้วออกลูกเสิร์ฟครับ
ล็อกได้ชนะเล่น
สิบสองต่อสิบเอ็ด เซตพอยต์ครั้งที่สามที่สี่แทงซ้ายมาโกมลเอายังอยู่ ชงขึ้นไปโอ้โห โกมลชงล้นไปแล้วตรงนี้ เอาเอาเอายังอยู่ครับ ยังอยู่ครับโอ้โห เอายังอยู่ครับอยู่ไหม โอ้ยลูกนี้ไม่เป็นใจครับโอ้โหน่าเสียดายครับ แพ้ไป โอ้โห น่าเสียดายครับ เทพโยนะลูกเสิร์ฟสามมิตินะครับ <laughs> ชนะโกมลไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบสองโกมลทำเสียเยอะนะครับวันนี้ น่าเสียดายครับ ขอบคุณนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวถ้าบิวกับโชกุนได้เตะจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับถ้าไม่ได้เตะก็จะกลับแล้วครับ ก่อนจากขอฝากคำคมครับมาที่ว่าไว้ยังแพ้ลานะครับเพราะลาไปก่อนจุบุจุบุครับ